สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นวันที่ สาม ของการมาเที่ยวศรีลังกานะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในโคลัมโบอยู่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาไปหาอะไรกินที่ห้างดังที่สุดของศรีลังกานะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ที่ดีที่สุด แล้วก็รวมถึงที่สุดท้ายนะคะ ก็พาไปเดินตลาดนะคะ มาถึงศรีลังกาต้องกินอาหารศรีลังกานะคะ อาหารบ้านเขาก็คือมันจะมีเครื่องเคียงหลายอย่างมาก เรามากินที่ห้าง One Galle Face Mall นะคะ เป็นห้างที่แบบดังที่สุดในศรีลังกานะคะ แล้วน่าจะใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ อาหารศรีลังกานะคะ ก็รสชาติถือว่ากินง่ายกว่าอินเดียนะคะ ในความคิดของเรานะคะ อันนี้เราสั่งแค่ปลาตัวเดียวนะคะ แต่ที่เหลือก็คือเครื่องเคียงนะคะ ราคาอาหารตามห้างก็แพงเทียบได้กับไทยเลยค่ะ แต่ปริมาณที่เขาให้คือแบบเยอะมากคุ้มค่ามากนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวคนเดียวแล้วอยากจะสั่งอาหารกินหลายอย่างเนี่ยนะคะ ให้ลองสั่งอย่างเดียวดูก่อน เพราะว่าแค่อย่างเดียวมันก็เยอะเกินไปจนกินไม่หมดแล้วนะคะ
อันนี้ก็มาที่ร้านกาแฟนะคะ ที่นี่ก็จะชื่อว่า Tea Avenue
ร้าน Tea Avenue นะคะ เป็นร้านที่เราอยากจะแนะนำนะคะ มันอยู่ในบ้านหลังสีขาวๆนะคะ บรรยากาศดีมาก เราไปที่นั่นเพราะว่าเรานัดเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนเขาก็จะพาเรามาเที่ยวตลาดนะคะ เราว่าเราถ่ายไว้เยอะกว่านี้นะคะ แต่อยู่ดีคลิปมันก็หายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะ
อ๋อ
จริงๆ เราตั้งใจมามัสยิดสีแดงนี้นะคะ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ตลาดพอดีนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ช่วงเวลานั้นเขาปิดไม่ให้เข้า ใดๆก็คือมันสวยงามมาก
Pettah Market เลยตลาดเพทานะคะ ก็จะอยู่กับอยู่ติดกับมุสลิมไม่ใช่อะไรนะ mosque เขาเรียกอะไรมัสยิดเมื่อกี้ละค่ะ บรรยากาศก็จะแบบนี้นะคะ
He's gonna show us the front of the building.
อันนี้เป็นฝั่งข้างๆของโบสถ์ไม่ไม่ใช่โบสถ์เอ่มมัสยิดนะคะ
แถวๆนั้นก็มีขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ เราก็อยากลองใส่ชุดบ้านเขาอะชุดแบบ traditional อะว่ามันเป็นยังไงนะคะ <laughs> แต่ว่าซื้อไว้แล้วก็ไม่กล้าใส่ค่ะ อายคน <laughs> ก็เลยเก็บไว้เฉยๆนะคะ
เราซื้ออันนี้ สวย สีสวยมาก
รถตุกๆบ้านเขามีมิเตอร์ด้วย โคตรเท่เลยนะคะสำหรับที่วันที่สามก็จบแค่นี้ละค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันชิลของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันต่อไปเราจะเดินทางออกนอกโคลัมโบนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวพินนาวาร่านะคะ จะพาไปขี่ช้างแล้วก็อาบน้ำให้น้องช้างนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย